ขันตีปรมังตโปตีติขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราอดใจ ให้อดทนคืออดใจ อดใจต่อความโลภ อยากจะได้สมบัติของคนอื่นเป็นของตน ต้องหยุดเสีย อดทนหรืออดใจเสีย ประเดี๋ยวก็ดับไป ความโกรธประทุษร้ายเกิดขึ้น ความพยาบาทเกิดขึ้น ให้ดับลงไปเสีย ไม่ให้ทะลุทะลวงออกมาทางกาย ทางวาจา ความหลงเกิดขึ้น มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากคลองธรรม ทำใจหยุดนิ่งเสีย ไม่ช้าเท่าไหร่ ความเห็นผิดดับไป ความอดทนอยู่ติดขอบพระนิพพาน ไม่มีในพระโพธิสัตว์เจ้า สร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงรับสั่งว่า นิพพานนั่นแหละเป็นอย่างยิ่งทีเดียว ขันติเป็นตัวนิพพาน อดทนได้ไปนิพพานได้ อาศัยความอดทนคืออดใจ เป็นความแผดเผาอย่างยิ่ง ชั่วไม่ได้เข้าไปเจือปน พระธรรมเทศนาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้ปราบมาร